สวัสดีครับ YouTube Channel เจอกันอีกแล้วกับผม MotorBee นะครับ อย่าลืมเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผม MotorBee นะครับ วันนี้ก็ห่างหายจาก การทำคลิปมายาวนานมากนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ทำคลิปรีวิวเรื่องวงเดือนไปนะครับแล้วก็จะเป็น อ่าเอาเขาเรียกว่าเหล็กเก่าๆนะครับ มาทำใหม่ต่อยอดในเรื่องของการสร้างไอเดียนะครับ การสร้างคุณค่ากับสิ่งของที่เรามีอยู่นะครับผม มางานเนี้ยก็คือว่าเหล็กมันยังเหลืออยู่ครับ จาก ครั้งที่แล้วนะครับ ผมก็เริ่มมาทำเป็นชั้นวางนะครับ ตอนแรกก็กะว่าจะ ทำ หาให้รกบ้านไปเรื่อยอะไรประมาณนี้ครับ แต่ก็พอดีมีน้องนะครับ อยากได้พอดี ผมก็เลยว่าโอเคนะก็จะทำ แล้วก็ให้น้องไปนะครับ ผมก็ให้ได้มีประโยชน์ต่อคนอื่นด้วยนะครับผม แล้วความสูงนะครับ ขนาดไซส์ที่ผมทำเนี่ยก็คือว่าสูงอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเซนติเมตรนะครับ และกว้างเนี่ยหกสิบเซนติเมตรนะครับผม แล้วก็มีความลึกอยู่ที่ สี่สิบห้าเซนติเมตร ถ้าเป็นสองชั้นนะครับผม แล้วก็ไม้เนี่ยก็จะเป็นไม้ที่ผมยังมีอยู่นะครับ เป็นไม้ยางพาราอัดประสานนะครับผมหนา สิบหก มิลนะครับ ก็ นะฮะยังมีอยู่นิดหน่อยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมรับทำงานชุดโต๊ะเนาะมันเยอะมากนะครับ แล้วก็ไม่มีเวลาทำคลิป ไม่มีเวลาทำอะไรเลยนะครับ ห่างหายเป็นนานมากเป็นเดือนสองเดือนเลยทีเดียวนะครับ ผมกลับมาครั้งนี้ก็พยายามที่จะอัปเดตคลิปเรื่อยๆนะครับ สังเกตนะครับว่า ฉากด้านหลังผมเนี่ยคือรกมากจริงๆนะท่านผู้ชมนะครับ แล้วอนาคตนะครับผมกะว่าจะถ้ามีเงินนะครับ ก็จะต่อยอดในเรื่องของการซื้อเครื่องมือมาเพิ่มอัปเดตให้กับตัวเองสักหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นงานดิบๆนะครับ ยังไม่ได้ทาสี ตอนแรกถ้าทำของตัวผมเองอ่ะก็จะเหมือนเก้าอี้เลย คือกะว่าจะไม่ทำสีไม่ทำอะไรเลย แต่เนี่ยคือเออเราจะส่งให้กับคนอื่นต่อไป แล้วก็ทำสีเขาสักหน่อย ถ้าสีที่ผมใช้ก็จะเป็นสี ทู in วัน นะครับ กันสนิมรองพื้นในตัวเดียวกัน และก็สีแบบนี้มันแห้งไวนะครับ ถามว่าฉุนไหม มันก็มีกลิ่นฉุนในระดับหนึ่ง แต่เพียงแค่ว่าเออน้องเขาก็แห้งไวในระดับหนึ่งเช่นเดียวกัน นะครับ หลังจากที่ผมเขาเรียกว่าทาสีอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ แป๊บเดียวนะฮะ สีแห้งแล้ว นะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ จับได้นะครับผม แต่ก็ผมยังใส่มืออยู่ แต่คือสีมันยังไม่หนึบหนับหนึบหนาเท่าไหร่นะครับ จากนั้นผมก็ทำการเจาะรูครับ นะฮะ เจาะรูทั้งหมดสี่ด้านนะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับผม ดอกที่ผมใช้ก็จะเป็นดอก อ่า เจ ดี เนาะ แต่ดอก เจ ดี เนี่ยไม่ทันได้บวชนานก็สึกแล้ว <laughs> รู้สึกว่าสึกไวเหลือเกินนะฮะ หรือว่าผมเจาะเยอะก็ไม่รู้ แต่เหล็กที่ ผมมาใช้เนี่ยมีความหนาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด มิล ก็ถือว่าหนาในระดับหนึ่งเลยนะครับผม และเป็นเหล็กที่ผมเอามาทำเป็นเหล็กวางรองกระถางต้นไม้นะครับ ก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันต้องเจอพวกน้ำเจออะไรอย่างนี้ไง ผมก็เลยคิดว่าต้องเอาเหล็กหนาๆมาทำ นะครับ ก็ นะความหนาของเหล็กเขายังมี นะครับผมนะฮะ แต่เพิ่มเติมคือมีสนิมเกาะขึ้นมาด้วย แต่ก่อนหน้านี้ผมก็ต้องใช้กระดาษทรายปัดก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเขาเรียกว่าทาสีนะครับ นี่ก็หลังจากที่ ชุดโครงสร้างเหล็กเรียบร้อยแล้ว ผมก็เอาไม้มาต่อกันนะครับ แล้วก็ตัดกันนะครับผมตัดกันให้ขาดเลยชับชับชับมันไม่ใช่นะฮะ แล้วก็สีที่ผมจะใช้นะครับทาไม้ก็เป็นแลกเกอร์สำเร็จนะครับ เป็นแลกเกอร์บ้านทั่วไปนี่ครับนี่คุณเห็นไหมว่าเลื่อยวงเดือนของผมที่ใช้อยู่เนี่ยมันตัดง่ายเหลือเกินนะครับ ลองไปซื้อดูนะครับ ผมเลื่อยวงเดือนไร้สายของโลเวลนะครับบอเตอร์บอลเลตตัดง่ายง่ายนะครับผม นะฮะ ตั้งแต่มีวงเดือนไร้สายนี่ก็ตัดง่าย นะฮะตั้งแต่สมัยที่ใช้กับฮุนไดฮุนไดก็ว่าง่ายนะฮะอันนี้ง่ายกว่าครับ <laughs> นะครับแต่มันจะไม่ติดอย่างเดียวคือตอนที่เราตัดไม้ยาวๆแล้วไม้มันหนีบกันไอ้ตรงนั้นมันจะเกิดสภาวะเขาเรียกว่าไม้มันหนีบไปปุ๊บมอเตอร์มันจะหยุดการทำงานทันที นะครับแต่มันจะเกิดขึ้นเฉพาะแบตที่เราใช้เป็นแบตสองแอมป์นะครับแต่ถ้าเราใช้แบตที่มันใหญ่ๆหรือว่าพิกัดแอมป์มันเยอะขึ้นเนี่ย มันก็จะ เขาเรียกว่าความแรงความแรงมันก็จะเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน นะครับตอนนี้ผมก็เจาะรูทำอะไรนู่นนี่นั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ร้อยน็อตนะครับยึดไม้นะครับเข้ากับเหล็ก นะครับผม จากนั้นก็ทำการขัดแล้วก็ทาสี แล้วก็พร้อมโชว์ผลงานได้เลย นะครับผมหากใครดูมาตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วจนถึงตอนนี้นะครับ อยากให้ทุกท่านนะครับ ช่วยสนับสนุนนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ MotorBee ด้วยนะครับ โอกาสหน้านะครับหากมีผลงานหรือว่าว่างได้ทำอะไรนะครับ ที่เป็นไอเดียนะครับ จะมีประโยชน์บ้างหรือไม่มีประโยชน์บ้างก็พยายามที่จะทำลงอยู่เรื่อยๆนะครับเผื่อท่านใดนะครับ จะได้เป็น กระแสแนวทางไอเดียนะครับ ต่อยอดกันไปนะครับ ผมไม่ติดครับ ตัวผมเองไม่ได้เก่งนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้เก่งหรือว่ามีประสบการณ์ชำนาญอะไรมากมาย ผมก็เป็นพนักงานบริษัทที่รู้สึกว่าชื่นชอบในเรื่องของงานช่างนะครับผมแล้วเราก็มีความสุขและแฮปปี้ในการทำสิ่งแบบนี้ และผมก็เชื่อว่ายังมีหลายคนนะครับที่ชอบในสิ่งแบบนี้เหมือนผมเช่นเดียวกัน นะครับ สนุกกับงานแบบนี้นะครับ มันไม่เสียหายเลยนะครับ มันสร้างประโยชน์แล้วก็ทำให้ตัวผมเองผ่อนคลายไปด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผม MotorBee ด้วยนะครับ ท่านผู้ชม